สวัสดีครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่น116อีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทาง ใช้กับ 16 พฤศจิกายน ขอบคุณเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน อย่างเร็วทันใจ และก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยที่ติดตามเอ็กมินมาประจำ เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านเจ้านี้ครับนะ โต ฝากแนวทางบน54954 54954ล่าง2828เจ้าโตก็แบ่งแนวทาง ชุดบน2ชุดล่างชุดเดียวขอบคุณมาก ไปต่อกันเลยเจ้านี้เอ้ย ใบนี้ก็เป็นแนวทาง บนแบบ2ตัว6 7 6 7 6 7อดีตที่แล้ว1 2ในทันใหม่นี้ครับ6 7 2ตัวเป็นแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ครับ ชุดเดียว90กลับหัว60 90กลับหัว60การ9868การ9868ขอบคุณมากไปต่อกันเจ้านี้ครับเต็ม10หน่อย เจ้านี้ก็แบ่งปันเต็ม1เต็ม3เต็ม5เต็ม7เต็ม9เต็ม1เต็ม3เต็ม5เต็ม7เต็ม9 5ตัว5เต็ม ก็ขอบคุณอย่างมากเลยอดีตที่แล้วเต็ม4 6 8 0 2 ต่อไปครับล่าง เจ้านี้ก็แบ่งปันแนวทางคู่2ตัวล่าง 50 60 80 90 65 6 6 6 8 6 9 8 5 8 6 8 8 8 9 5 9 นะ รวม13ชุด เป็นแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ครับนะ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง บน4ตัว 4 5 7 9 4 5 7 9 อดีตที่แล้ว 4 5 6 8 ก็ผ่าน 50 บน ต่อไปเจ้านี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทางหลักร้อยนะหลักร้อย 4 5 6 7 8 0 1 2 4 5 6 7 8 0 1 2 8 ตัว อดีตที่แล้วก็ผ่าน9ครับท่าน เราไปชูหลักหน่วยกันบ้าง หลักน้อย 2 3 4 5 เท่าที่ 2 3 4 6 8 9 0 1 2 3 4 6 8 9 0 1 8 ตัวเป็นแนวทาง ต่อไปเจ้านี้ครับ10ล่าง 10ล่างนะอดีตที่แล้วหลุดนะหลุด ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับเราไปชมกัน ตัวใดเจ้าของแนวทางก็ฝากอีกแล้ว แนวทางใหม่นี้ครับ89 89นะ89 2ตัว แนวทาง10ล่าง ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปเจ้านี้ ก็เป็นแนวทาง คน.บางระจัน 2ตัวล่างตรง ใบนี้ก็คืออดีตที่แล้วครับนะอดีตที่แล้ว สรุปแล้วผ่าน 6363แนวทางใหม่นี้ครับตัวได้ วิ่งไปกับ2คู่ 82 83 84 88 87 80 28 29 20 22 24 25 26 48 42 43ก็ขอบคุณมากเลยแนวทางคู่2ตัวล่างตรง เจ้าคน.บางระจัน ต่อไปณภัทร เจ้าณภัทรก็แบ่งปันแนวทาง คู่ล่าง 8 7 8 5 6 8 6 7 2 2 2 3 8 7 8 5 6 8 6 7 2 2 2 3ใบนี้ครับ ล่างนะณภัทร 8 5 8 7 8 5 8 7เจ้าณภัทรก็ สรุป2ชุดนะ ตะกี้ก็6ชุด สรุปเหลือ2ชุดเป็นแนวทาง85 87ต่อไปครับใบนี้ก็เป็นแนวทางบนล่างนะ อดีตที่แล้วผ่าน3663แนวทางใหม่นี้ครับ2920 9990 2920 9990 4คู่ ต่อไปเจ้านี้ครับ 3D 10หน่วยอดีตที่แล้วผ่านไหมผ่าน5ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับ90123 90123 5ตัวแนวทาง10หน่วย อดีตที่แล้ว3 4 5 6 7ก็ผ่าน5ต่อไปเลยเจ้านี้ก็เป็นแนวทางรวมชุดนะ รวมชุด3ตัวชูนชุด564คู่5464 4เจ้านี้รวมตัวรวมชูนชุด3ตัวแล้วก็2ตัว ชูนชุด564 5464ต่อไปเจ้านี้เอ้ยก็เป็นแนวทาง ดับ3ตัวบน ฝั่งซ้ายก็คืออดีต เก่านะ ฝั่งขวาก็อดีตเก่าฝั่งซ้ายก็ ดับ0 1 2 0 1 3 0 1 8 0 1 9 0 2 3 0 2 8แนวทางใหม่นี้ก็คือฝั่งซ้ายนะคลิปหน้าจอครับท่าน ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทาง ใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย ขอบคุณกำลังใจที่ติดตามเอ็กมินมาประจำอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทาง เจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันแนวทางอย่างเร็วทันใจด้วยครับ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ครับท่านเรา เจอกันคลิปต่อไป